สวัสดีค่ะเชฟทรายนะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Puratos Thailand ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอการตกแต่งเค้กน่ารักน่ารักสไตล์เกาหลีนะคะ เรียกว่าวินเทจเค้กนะคะ นี่อย่างนี้นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาใช้ผลิตภัณฑ์ของ Puratos ของเรานั่นเอง อย่าช้ากันเลยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะนางเอกของเรื่องนี้ก็คือนี่เลยค่ะ Ambiente Topping นะคะ เป็น Non-Dairy Whipping Cream ค่ะ Ambiente ตัวนี้นะคะเป็น Non-Dairy Whipping Cream นะคะ เหมาะสำหรับงานเคลือบและตกแต่งหน้าเค้กค่ะ เวลาที่เราบีบน้องเขาเสร็จเนี่ยนะคะ น้องเขาสามารถอยู่ในอากาศได้ถึง 5 ชั่วโมงด้วยกันค่ะ แล้วก็มีรสชาติหวานค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนการทำได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะตี Ambiente ก่อนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะทำเป็น 3 สีด้วยกัน เวลาตีนะคะ เราจะใช้ speed กลางนะคะ ค่ะ พอน้องเขาเริ่มได้นะคะ เราก็จะลด speed ลงเป็น speed ต่ำนะคะ เพื่อตัดอากาศอีก 1 นาทีนะคะ เวลาที่เราแบบบีบเนี่ย มันจะได้ไม่มีฟองอากาศเยอะๆอะค่ะ ตัดอากาศอีก 1 นาทีนะคะ โอเคค่ะ น้องได้ละ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเคลือบเค้กกันก่อนนะคะ ไม่ต้องใส่ครีมในถุงบีบเยอะนะคะ เพราะว่ามือเราอ่ะมันมีความร้อน เดี๋ยวครีมอาจจะแบบทำให้ครีมฝ่อเร็ว เราจะบีบอย่างเงี้ยนะคะ ให้เคลือบทั้งก้อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นพายพลาสติกนะคะ ในการเกลี่ยให้ตัวเค้กเขามีความเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็พอเราอันนี้นะคะ เราก็จะจัดการกับด้านบน ก้อนแรกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป cover ก้อนที่2กันค่ะ นี่นะคะก็ปาดเหมือนเดิม วันนี้นะคะเราจะทำเค้ก2ชั้นค่ะ เป็นเค้กเฉลิมฉลองหรือว่าเค้กแต่งงานก็ได้ค่ะ ก้อนที่2ก็เคลือบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการตกแต่งกันค่ะ นี่นะคะก็จะเป็น Ambiente ที่เราผสมสีเรียบร้อยแล้ว เพื่อใช้ในการตกแต่งค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งเค้กกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ บีบ จากข้างล่างขึ้นไปข้างบนก่อนเนาะ วันนี้นะคะก็ใช้หัวบีบหลากหลายมาก <laughs> อันแรกที่จะใช้นะคะก็จะเป็นหัวบีบแบบนี้นะคะ เราจะบีบสีชมพูลงไปก่อนนะคะ ค่ะ ไปเราจะใช้หัวบีบนี้นะคะ เราใช้สีเหลืองนะคะ จะบีบจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะคะ เรามาตกแต่งด้านบนด้วยนะคะ ด้วยสีชมพูค่ะ เหมือนกับตัวนี้เลย ต่อไปนะคะ เราจะใช้หัวบีบกลมนะคะ เล็กๆค่ะ ใช้สีเขียวนะคะ พอบีบวงชั้นแรกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบีบซ้อนกันนะคะ อีกชั้นหนึ่งเป็นชั้นที่2ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อชั้นบนกันนะคะ ชั้นบนนะคะก็ทำเหมือนชั้นล่างนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งอีกนิดหน่อย เราจะใช้หัว นี้นะคะ โอเคนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตกแต่งกันอีกนิดหน่อยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งตัวเค้กเพิ่มเติมกันอีกนะคะ เผื่อเป็นไอเดียให้คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ติดทองกันสักเล็กน้อยนะคะ เพิ่มความหรูหรา ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะตกแต่งด้วย ผลไม้สดกัน ก็จะมีราสเบอร์รี่กับสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะแต่งด้านบนนะคะ วางสับหว่างกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยว ชั้นบนนะคะ เดี๋ยวจะแต่งด้วยเชอร์รี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ วินเทจเค้กของเราวันนี้ก็จะสไตล์แบบวินเทจเกาหลีนิดนึงอะไรอย่างนี้ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแต่งเค้กสไตล์วินเทจหวังว่าคุณผู้ชมนะคะ คงจะได้ไอเดียใหม่ๆ ในการตกแต่งเค้กนะคะ ติดตามเมนูใหม่ๆ จากทาง Puratos Thailand ได้ ฝากติดตามเมนูใหม่ๆ ได้ทาง Facebook Puratos Thailand นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ